สวัสดีค่ะ วันนี้คุณป้าได้อะโวคาโดมานะคะ ลูกใหญ่ 3 ลูก 1 กิโล โลละ 35 เหรียญ ได้ลูกใหญ่เลย ถ้าแบบนี้จะสุกแล้วนะคะ ก็จะเป็นนิ่มๆ ถ้ายังไม่สุกจะแข็ง เอามาปั่นแล้วจะไม่อร่อย จะออกขมๆนะคะ เราก็แกะเอาเม็ดมันออกก่อน อะโวคาโดมาเลเซียลูกใหญ่ๆเนาะ 3 ลูกได้ 1 กิโล อร่อย จะออกมันๆนะคะ ก็ไม่หวานมาก อันนี้ของในประเทศมาเลเซียนะคะ ถ้าจะเป็นต่างประเทศมาจากส่งเข้ามานี่จะอีกราคาหนึ่งก็จะแพง มาจากนิวซีแลนด์ ออสเตรเลียก็มีเยอะ เวลานี่เราก็ปอกออกง่ายๆนะคะ ถ้าสุกแล้วมันจะปอกง่าย เนื้อก็จะเป็นเนียนๆ เราเอามาปั่นอร่อย เนื้อเขาก็จะสวยมาก ถ้าสุกแล้วก็แกะง่าย เดี๋ยวเราก็จะมาทำการปั่นเนาะ อร่อยแบบนี้นะ ปั่นสำหรับคนรักสุขภาพเนาะ ตอนเย็นไม่ต้องทานข้าว ป้าก็จะตัดใส่เลย ป้าก็จะใส่2อย่างนะคะ อันนี้เป็นนมเปรี้ยว หรือว่าใส่นมสดก็ได้ แต่ว่าป้าชอบนมเปรี้ยว ก็เลยเอานมเปรี้ยวใส่ แล้วแต่คนชอบเนาะ ใส่นมสดก็ได้ แล้วก็จะใส่น้ำผึ้ง เอาน้ำผึ้งมาใส่ อันนี้น้ำผึ้งมาเลเซีย เอาไว้นานก็จะเป็นแบบนี้ แล้วแต่คนชอบนะคะ ชอบหวานก็ใส่เยอะ ถ้าเราทำกินเองเราก็ไม่ต้องใส่น้ำตาลใส่อะไรเนาะ ทำอย่างนี้ก็อร่อยแล้วแต่คนชอบนะคะ ถ้าชอบหวานก็ใส่เพิ่มอีกก็ได้ เสร็จแล้วก็ใส่แค่นี้ เดี๋ยวเราก็จะทำการปั่น ปั่นนี่ปั่นแป๊บเดียวนะคะ แป๊บเดียวจริงๆไม่ต้องปั่นนาน ก็ละเอียดแล้วเพราะว่ามันสุกแล้วเนาะ เสร็จแล้ว ได้เยอะอยู่ลูกมันใหญ่ไง อีกครึ่งหนึ่งป้าก็เอาใส่ตู้เย็นไว้กิน เหมือนไอศครีมเลย <laughs> อร่อยกิน ตอนเย็น ตอนเย็นไม่ต้องกินข้าว เนี่ย ทำแบบนี้นะคะ น่าอร่อยมากเลย แต่ว่าป้าก็ทำกินอันบ่อยๆอยู่ อร่อย ลองทำดูนะคะ ตอนเย็น สำหรับคนที่ ดูแลสุขภาพเนาะ ตอนเย็นถ้าไม่ทานข้าวก็ทำอย่างนี้กินก็ได้ ที่มาเลเซียเขาขายลูกยาวๆอะโวคาโดนี่โลละ35เหรียญ บ้านเราก็ประมาณ200กว่าบาทเนาะ ช่วงนี้บ้านเราก็เยอะอะโวคาโด ลองเอามาทำดูนะคะ อร่อย สูตรนี้อร่อย ขอบคุณทุกการติดตามรับชมคุณป้านะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้คุณป้าด้วยเด้อ ช่องน้อยๆของคุณป้านี่แหละ ขอบคุณทุกกำลังใจเลย เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ